กินง่ายมันก็ง่ายเกินไปหรือเปล่าหืม กินแบบนี้แหละ ขนมจีนเขากินกันยังไงอะ <laughs> ลองดูค่ะลองลองกินแบบเขาดูค่ะอ้าวมันไหล <laughs> เดี๋ยวนะคะ เห็นเขากินกันค่ะกินเลียนแบบเขาดิเขากินกันเขาใช้มือกินน่ะ อ่ะ อืม รอดอยู่ค่ะทุกคน ดอกไม้ก็จะหลุด ทำไมคนอื่นเขาดูเขากินเขาถนัดเนาะแสดงว่าเขากินมือกันประจำนี่เราจะมาลองกินมือนะ กินส้มตำด้วยมือแบบนี้ อืม อ่ะดอกไม้ก็จะหลุดนะคะได้อย่างดอกไม้อ่ะดอกไม้เธออย่าหลุดนะฉันยังกินไม่เสร็จ <laughs> อืม ใส่พริกไปกี่เม็ดจำไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน อือหือ อือหือ เป็นการกินส้มตำด้วยมือที่ทุลักทุเลมากเลยค่ะ
Oh no!
ปกติไม่ได้กินอย่างนี้นะคะ ลองมาทำดูเหมือนคนอื่นเขาเฉยๆค่ะ ลองทำดู อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช้มือกิน แบบนี้ นะลำบากมากนะ มันก็ได้อยู่ค่ะทุกคนแต่มันแค่ไม่ถนัด อืม กินไปพากไปนะตัวนี้ อืม ขอโทษนะคะมันเผ็ด หุบปากไม่ได้แล้วตอนเนี้ย หุบปากไม่ได้เลยค่ะ กิ๊บติดผงมันไม่ช่วยอะไรเลยค่ะทุกคน อืม กุ้งค่ะซื้อที่ฟินแลนด์ค่ะทุกคน อืม มันกินลำบากนะเนี่ยนะ <laughs> ใช้มืออะอะ กินแบบที่เราเห็นเขาลงคลิปกันอะใช้มืออะ กินแบบเนี้ย มันได้ฟิลยังไงนะ กลับมากินมือดีกว่าค่ะทุกคน กินช้อนแล้ว <laughs> สรุปว่า กินแบบนี้กินถาดแบบนี้ต้องกินมือค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้จินไปก่อนนะคะทุกคน
ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้จินด้วยนะคะ บ๊ายบาย